ไปลาวกันพี่น้องเอ้ย ไปมื้อนี้ไปมื้อนี้ลำบาก เพราะว่าคนอยู่ด่านหลาย คนไปทำงานนั่นกรุงเทพกลับบ้านหลาย ข้ามสะพานมาแล้ว อันนี้กึ่งหนึ่งนี่ก็เป็นของลาวแล้วนะครับ อันนี้ก็แนมเห็นข้างหน้านะคะ ด่านศุลกากรลาว เอิ้นง่ายคือภาษีลาว ผู้ใดจะไปก็อย่าไปเทศกาลเด้อขอบอก
อืมรถโดยสารระหว่างประเทศ
ยินดีต้อนรับสู่ แขวงสะหวันนะเขต อันนี้คือรถโดยสารระหว่างประเทศ ผ่านมาแล้ว สปปลาวเด้อ
ปาดขนต้นหยังนี่ปาล์มขวดติ
เขาขนรถบรรทุกขนหยัง
มาอีกนี่ก็แสนหนึ่ง
คนอยู่นี่กัน คนอยู่ฝั่งลาวนี่ก็บ่แม่นแสนเศษบ่ เมื่อกี้อยู่ด่านไทย เยอะมากแล้วก็ให้กัน ย่านกันแซงคิว สารพัดละเพ
เอาผู้ใดก็ฟ้าวไปเนาะ
ไผก็ฟ้าว ย่านแต่แซงคิวมีการฮ้องกันห้ามแซงคิวห้ามแซงคิว อยู่ลาวนี่บัดนี้เฮามาฮอดลาวก็ยังบ่ส่ำไทย อยู่ไทยน่ะหลายคัก พอมาฮอดลาวแล้วยังบ่ส่ำไทยเด้อลาวนี่ยัง อ่า พอประมาณ เดี๋ยวเราสิลงไปเฮ็ดเอกสารเขาเด้อ ต้องจอดรถไป ไปทำเอกสารเขาพู้น มีหม้องจอดเด้อไปจอดลึกๆพู้น เราก็มาจอดหม้องรถเข้าช่องนี้รถเก๋ง ช่องนี้รถโดยสาร รถตู้ อันนั้นก็ช่องนั้นก็ รถบรรทุก ข้อห้ามนะคะ สัตวแพทย์สัตว์ที่ห้ามนำเข้า โอ้ย สั่วสิหลุดด่านลาวออกมาพี่น้องเอ้ย อยู่ด่านไทยก็แสนเศษมาอยู่ด่านลาวก็สั่วสิหลุดออกมา จักไปเสียเงินตู้ใดเป็นตู้ใดแหน่จนจื่อบ่ได้ ปกติก็คือจั่งบ่ได้ปานนี้ แนะนำพี่น้องอย่ามาเด้อเทศกาล คันมาก็มายามบ่แม่นเทศกาล วุ่นเทิงวุ่นวายเทิงเสียเงินบ่รู้เรื่อง ไปนี่เราก็สิเข้าไปตลาดเลยสะหวันนะเขต เส้นนี้ไปตลาด ไปตลาดหยังเกาะตลาดซักตลาด ซื้อตลาดหยังเกาะ
สวรรค์ไซ
ตลาดสวรรค์ไส้เส้นนี้ไปตลาดสวรรค์ไส้ นี่ค่ะมีบริษัทรถโตโยต้าเด้อ ขายรถโตโยต้าอยู่นี่เขานิยมรถโตโยต้า แล้วก็นิยมรถสี่ประตูนำ เขาสิบ่ค่อยเห็นมีรถแคปได้แถวนี้
พราโดพู้นล่ะ รถหรู มาเบิ่งอยู่ลาว
ไฟแดงก็ได้เด้อ อันนี้นะถือว่าเป็นยังอยู่ในย่านเจริญของอันของสวรรค์อยู่ คือตลาด อันนี้ก็ วงเวียนแรกที่เขามาเจอกะ เขาสิเฮ็ดแต่ละแต่ละวงเวียนนี่เขาสิเฮ็ดสัญลักษณ์ไว้ อันนี้คือวงเวียนขันบักเบง
ภาคว่า
เออผ้าขวัญ เออ แต่ละวงเวียนนี่ต้องมีสัญลักษณ์ ว่าเวลานั่นจะเป็น เดี๋ยวไปนี่ก็จะไปเจออิหยังก็คือ
คงมั่ง
องค์มั่ง องค์มั่ง วงเวียนองค์มั่ง มานี่อันวงเวียนที่สองเขาอันก่อนเข้าตลาดนี่เขาก็สิมาเจออันวงเวียนองค์มั่งนี่ ถ้าเลี้ยวไปทางนี้ก็คือไปตลาด แต่เขาบ่ได้ไปตลาดเขาสิเข้าไปในตัวเมือง ก็คือเขาตรงนี้ บ้านเมืองเขาก็เจริญอยู่ได้ มีโรงแรม มีร้านอาหาร เบิ่งเอาล่ะพี่น้องเอ้ย แต่ขอแนะนำอย่างเดียวเท่านั้น คืออย่ามายามเทศกาล
ไปทางไหนคือร้านนั่นนะ
รถก็อึกกระทึกอยู่แล้วแต่ไผสิไปสิมาเด้อ บ่ได้มีระเบียบอันกฎจราจรปานใดเด้มาขับรถอยู่เมืองลาวเราต้องระวังตัวเอง เพราะว่าเขาจะไม่ค่อยมีกฎระเบียบอิหยังคืออยากออกก็ออกคืออยากมาก็มา
เขาก็มีกฎระเบียบอยู่
ตอนนี้เราก็ยังจำทางไปบ่ได้ ไปกินข้าวได้นี่ยังจำทางบ่ได้เอาเดี๋ยวเจอกันใหม่เด้อคลิปกินข้าวเด้อ